สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ วันนี้มาหาเห็ดอีกนะคะ เห็ดออกเห็ดเผาะออกฝนตกแรงนะคะ แล้วก็มาหาเห็ดกันนะคะ พอดีมาหาเห็ดนี่ค่ะ มากันเยอะนะคะ มาหาเห็ดยายแม่เจ้ยก็มาหาเห็ดพี่ โอ้ยมาเจอแม่เจ้ยอยู่ที่ป่า โอ้ยหาจับเจอแท้หมอปาดโอ
อ่าบ่หาจับเจือก็บ่ได้แล้วแน่
้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแมนอีหลีปูหมอโอ้โอ้เอ็ดเป็นเถอะเนาะหมอเบิ่งดู
ผู้ เออแน่แน่อืม
อ่าอีหมอเอ็ดเป็นเถอะวะเออ
มันพอดบดพอดีเฮ้ยสิถ่ายคลิปก็บดพอดี
โอ้โห
อืม
หมอเอ็ดเป็นเถอะวะ
หมดหมดหมด
โอ้โห นี่อ่าโอ้โอ้โอ้เป็นเว้ยคอยจะ
เป็นผู้ลงทุนนะผู้ลงทุนก็บ่เป็น
บ่ได้เป็น บ่เป็นได้ข่อยเห็นบ่ขาวก็พรแล้วข่อยบ่เห็นเฮ็ด
บ่เห็นคือกันนั่นแหละจะหาแนวใดแหละ
อืม ดูสิแม่เจ้ย
เจอก็ได้ดอก
ปาติ
นั่น
เออโอ้ยแม่เจ้ยได้ดอกเดียวเบิ่ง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 
ได้ดอกเดียว นั่น
พูนโอ้ แม่เจ้ยได้หลายได้หลายได้หลายแม่เจ้ยได้เยอะเว้ย้
เฮ็ดก็ได้ เฮ ยเมื่อวานนี่ก็มามื้อนี้ก็มาก็บ่ได้
เออ เอา เมื่อวานนี้เจ้าก็มาบ่
ไปทางพูน
ไปทางเลย
ผู้เข้าไปพุ่นแล้ว
โอ้แล้วได้อยู่บ่
พ่อแกงอันนั้นก็
ฮะโอ้เมื่อวานนี้ค่อยก็มาเมื่อซืนนั้นค่อยได้เยอะแม่ทินเอ้ยเจ้ยเอ้ย
ไปไปไปหา ไปหา
เมื่อซืนนั้นค่อยได้สามขีด
ไปหาหมองเจ้าได้ไป
ป๊าดนี่ ขึ้นเปิ้นภูกระโล้นขึ้นไปเลย
บอกแน่
เออ
ไป
แต่ว่าพ่อตั้มพอได้กิโลหนึ่งอยู่แถวนี้ ก็มาหาแถวนี้แล้ว
โอ้ยเขาเอาหมดแล้วมาหา
แต่เขาก็เอาหมดแล้วก็หาหลำเขานี่แล้ว โอ้โหพากันหาเห็ดคุ้มคุบงับงับกันอยู่นี่ดาคนป้าได้ทุกคน โอ้โห เอานะคะ เอฟ ซี นะคะ นี่นะคะ อ้าวแม่เจ้ยก็หาเห็ดนะคะ นี่พากันหาเห็ดอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวย่าหาเห็ดก่อนนะคะ ค่ะหาเห็ดก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะหยุดก่อนนะคะ ค่ะ อ้าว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 ก็สร้างเขาดอกเขาอยากว่ายังก็ให้เขาเว่าไป ตรงนี้ก็คือดานดอกฮักนะคะ ดูสิคะ กว้างสวยนะคะ เป็นดานที่กว้างนะคะ นู่นนะคะ ค่ะ กว้าง เรียกว่าดานดอกฮักนะคะ เพื่อนเข้าไปหาเห็ดไม่รู้ถึงไหนแล้ว เราเดินหน้ามาก่อน ก็มันไม่มีเห็ดนะ ก็มุ่งหน้ามาก่อน เดี๋ยวค่อยจะโค้งไปนู่น ลงไปหาพวกแม่เจ้ยก่อน พวกแม่เจ้ยถึงไหนแล้วเนาะ เขายังหาเห็ดกันอยู่ด้านล่างนู้น เนี่ย โอเคเราก็จะหา แถวนี้ เขี่ยก็รอยคนเขี่ยอยู่ แถวนี้ไม่มีเห็ด แปลกจัง แต่ก่อนก็เอาแถวนี้แหละเห็ด ไฟถ้าตรงไหนไฟ ไม่น้อยก็ไม่มีนะคะ เอฟ ซี น่าจะมีหน่อยเห็ด อืม นี่ก็น่าจะเห็นเห็ดอยู่เนาะ อืม กลับไม่มี ตรงนี้ นี่คือด่านดอกฮัก แต่ก่อนก็เป็นที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายโอ้ย อ่าเราก็มาปล่อยวัวไว้ตรงนี้นะคะ อ่างกบด่านดอกฮัก ที่หาเห็ดเผาะ เห็ดเผาะก็ออกดีเด้ แต่ตอนวันนี้ทำไมไม่มีเห็ดเผาะเนาะ เห็ดเผาะเห็ดผึ้ง ออก น่าจะเป็นเห็ด ไม่รู้เพื่อนไปอยู่ตรงไหนแล้ว เขาข้ามไปนู่นแล้ววะ หาเห็ดก็อย่างนี้แหละ จากสิไปทางใด หลงเพื่อนแล้วตอนนี้ แถวนี้ก็ไม่มี อืม ดอกบักใหญ่ โอ้ ดอกใหญ่จังเลย ใส่ละจองค่อย โอ้ได้เยอะแล้วนะคะ เอฟ ซี โอ้ ได้เยอะแล้วมากับเพื่อนสี่ห้าคนเพื่อนก็หายแล้ว อ่ะไม่รู้เพื่อนไปไหนแยกกันนะคะ แยกกันไป ก็เลยหาใครหามันตอนนี้ย่าหนิงก็มาเจอที่หาที่วันนั้นที่ได้เยอะ มาเจอแล้ว อ่ะเดี๋ยวจะหาอยู่ที่ป่านี้แหละค่ะ เดี๋ยวโทรหา เพื่อนก่อนเพื่อนไม่รู้ไปไหน เบอร์โทรเขาก็ไม่ได้เอาไว้ด้วยอือหือเนาะอืม เอาหาตัวนี้นะคะ เอฟ ซี โอ้โหยุงก็ยุงแท้ๆยุงเยอะเหลือเกินนะคะ ฝนตก มันก็ออกไหม วันนี้คงจะได้กิโลนู่นนะมั้งเนาะ นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าหนิงด้วยนะคะย่าหนิงจะหาเห็ดต่อนะคะขอบคุณที่ช่วยดูคลิปให้นะคะขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ